เอาละค่ะมาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่านี่เป็นประเด็นสำคัญเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาบอร์ดของสปสช.นะคะก็ได้มีการประชุมกันแล้วก็มีมติออกมาทั้งหมดเนี่ย3เรื่องให้คุณผู้ชมดูแนวทางก่อนค่ะเพราะว่าพูดถึง3เรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาขยายความกันกับท่านรองเลขานะคะ มีการเพิ่มการเบิกจ่ายค่าบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 คือเป็นครั้งละ20 บาทอันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นจากเดิมเนี่ยคือไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายแต่ว่าถ้าหากไปให้โรงพยาบาลเอกชน
ครับ
หรือว่าเป็นหน่วยงานอื่นๆเนี่ยที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดของรัฐเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มอีกหัวละ20 บาท
ใช่ครับ
นะคะส่วนกรณีที่2นะคะเตรียมหลักเกณฑ์การจ่ายในกรณีผู้ป่วยเข้าเกณฑ์การกักตัวที่บ้านอันนี้ก็จะมีวงเงินเพื่อที่จะไปจัดซื้อเครื่องความดันปรอทวัดไข้ออกซิเจนวัดปลายนิ้วนะคะ22 ล้านแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือการจ่ายเงินเพื่อช่วยเหลือประชาชนได้รับความเสียหายหรือว่าการแพ้วัคซีนต่างๆที่เราพูดถึงก็มีการกำหนดกรอบออกมาค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ยังมีเรื่องเพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวเราต้องไปคุยในรายละเอียดกันนะครับว่าอ้าวหลายคนตอนนี้ใช้สิทธิ์ได้อยู่แล้วหลายคนก็อาจจะมีความเสี่ยงด้วยจะได้เป็นการดูว่าตัวเองจะต้องรักษาสิทธิ์ยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปพูดคุยกันกับรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติครับคุณหมออรรถพลลิ้มปัญญาเลิศครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านพิธีกรครับสวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านที่รักทุกท่านครับ
ค่ะคุณหมอคะในมติต่างๆเนี่ยอยากจะให้คุณหมอช่วยชี้แจงรายละเอียดนิดนึงค่ะว่ามติแต่ละอย่างนั้นน่ะประชาชนจะได้อะไรบ้างค่ะคุณหมอคะ
อย่างนี้นะครับต้องเรียนให้ทราบว่าปัจจุบันนี้รัฐบาลสนับสนุนงบประมาณให้กับทางสปสช.เพื่อ ให้เป็นค่าใช้จ่าย นะครับให้กับประชาชนที่ติดโควิดนะครับเริ่มตั้งแต่ประชากรกลุ่มเสี่ยงนะครับถ้าท่านเป็นประชากรกลุ่มเสี่ยงท่านสามารถไปตรวจคัดกรองได้ที่โรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นเลยก็คือว่าถ้าเสี่ยงไปตรวจนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเมื่อตรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ยผลออกมาจะมี2ทาง ทางหนึ่งก็คือเป็นบวกก็คือท่านติดเชื้อ
อืม
นะครับถ้าท่านติดเชื้อเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับโดยเรามีกติกาที่ทางกรมควบคุมโรคกำหนดไว้ก็คือว่าเมื่อ โรงพยาบาลไหนเป็นคนตรวจพบแล้วเรียบร้อยนะครับถ้าติดเชื้อโรงพยาบาลนั้นจะรับไปรักษานะครับดังนั้น
ครับ
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในระหว่างการรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับก็สามารถเรียกเก็บได้กับสปสช.ประชาชนไม่ต้องจ่ายสตางค์นะครับอันนี้เป็นมติที่ออกมาได้สักพักหนึ่งและได้ตั้งแต่ตอนที่มีโควิดระบาดใหม่ๆ
อืม
ครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ คราวนี้ในการประชุมคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็มีการคุยกันว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ย นะครับตอนนี้เนี่ยมีประชาชนที่ติดเชื้อค่อนข้างเยอะนะครับแล้วถ้าเกิดยังหาเตียงไม่ได้หรือมีความจำเป็นว่าคนที่ติดเชื้อแล้วแต่ยังไม่มีอาการจำเป็นที่จะต้องแยกกักตัวอยู่ที่บ้านหรือที่เรียกว่า
ค่ะ
Home Isolation เนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็น่าจะเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง
อืม
นะครับ
อืมอืม
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วคณะกรรมการหลักก็เลยพิจารณากันว่า ตอนนี้เราเตรียมความพร้อมไว้ก่อน
ครับ
นะครับที่จะ กักตัวอยู่ที่บ้านได้หรือไม่ได้หรือจะเป็นอย่างไรเนี่ยเราต้องให้ทางกระทรวงสาธารณสุขท่านเป็นผู้ประกาศ
ค่ะ
ครับ
นะครับแต่ในระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะเตรียมพร้อมบอร์ดก็มีการคิดกันว่าถ้าเกิด กักตัวอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยนะครับถ้าจำเป็นที่จะต้องมีการจ่ายยาก็คือโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องเป็นคนดูแม้ว่าจะกักตัวในบ้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องอยู่ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลอาจจะมาจ่ายยาที่บ้านนะครับหรือมีการเตรียมอาหาร3มื้อนะครับอย่างนี้เราก็จะเตรียมงบประมาณนอกจากนั้นเนี่ย ตอนอยู่ที่บ้านต้องมีการวัดนะฮะอุณหภูมิวัดความดันแล้วก็ตรวจดูความเข้มข้นของออกซิเจนในกระแสเลือด
อืม ครับ
ซึ่งจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์นะครับสปสช.ก็เตรียมงบประมาณไว้ให้นะครับซึ่งเราประมาณกันว่าอาจจะนะครับในกรณีที่จะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านก็ คาดว่าน่าจะมีสักประมาณ 10,000 ราย
อืม
นะครับดังนั้น
อืม
บอร์ดสปสช.ก็เลยเตรียมงบประมาณไปให้สัก30 ล้านบาทแบ่งเป็นค่าอาหารค่าดูแลซึ่งจะจ่ายให้กับโรงพยาบาลนี้ประมาณ10
อืม
ล้านบาท
ครับ
และค่าอุปกรณ์สำหรับผู้ป่วยอีก20 ล้านบาทรวมเป็น30 ล้านบาทครับ
ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วเรื่องของการ เพิ่มการจ่ายบริการฉีดวัคซีนครั้งละ20นี่คือจ่ายยังไงตรงไหนฮะ
อ๋ออย่างนี้ครับ เรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับเป็นกติกาซึ่งออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับเราบอกว่าการฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยนะครับตัววัคซีนรัฐบาลเนี่ยเป็นคนจัดหามาให้
ครับ
นะครับแต่ในการฉีดเนี่ยต้องใช้บุคลากรทางการแพทย์ในการฉีดให้นะครับคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจึงมีมติว่านะครับจะจ่ายค่าฉีดให้เข็มละ20 บาท
ครับ
ไม่ว่าเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนที่มีการฉีดให้คนไข้เนี่ยสปสช.จะจ่ายให้เข็มละ20 บาทเป็นค่า
อืม
ฉีดเท่านั้นเองครับ
ฮะ
อืมค่ะ
หมายความว่าถ้าเกิดว่าถ้ามีส่วนเพิ่มอย่างนี้หรือเปล่าต้องจ่ายเองหรือว่า20นี่คือครบจบแล้วครับ
จบเลยฮะคือประชาชนต้องเสียอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะแต่ว่าสปสช.เนี่ยสมมติว่าวันนี้เรานัดไปฉีดคนไข้100 คนไปฉีดที่โรงพยาบาลกอไก่
ครับ
นะครับตัววัคซีนเนี่ยรัฐบาลสนับสนุนแต่ว่าสปสช.เนี่ยจะสนับสนุนเป็นค่าฉีดให้กับโรงพยาบาลนะฮะเข็มละ20
ค่ะ
บาทไป 100 คนก็20
ฮะ
คูณ 100แล้วก็
อืมอืม
จ่ายให้กับโรงพยาบาลไปเป็นค่าบริหารจัดการนะครับ
อืม ค่ะอันนี้ก็หมายถึงว่าถ้าหากเป็นโรงพยาบาลเอกชนต่างๆก็จะได้เพิ่มอีกหัวละ20 บาทถูกต้องนะคะคุณหมอคะ
ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชนถ้าฉีดเนี่ยเราจะ
อ๋อ
บอกให้เลยฮะเข็มละ20 บาทครับ
อ๋อค่ะทีนี้ในมติที่3ที่พูดถึงเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการฉีดวัคซีนหรือว่าแพ้วัคซีนโควิดค่ะคุณหมอคะตายหรือว่าทุพพลภาพไม่เกิน 400,000 เสียอวัยวะหรือพิการไม่เกิน 240,000 บาทบาดเจ็บหรือว่าป่วยต่อเนื่องไม่เกิน 100,000 บาททีนี้คุณหมอในมติเนี่ยบอกว่าการตั้งกลไกจ่ายต่างๆเนี่ยจะไม่เกิน5วันหลังจากที่ยื่นคำร้องในกระบวนการแบบนี้เนี่ยทางสปสช.เตรียมอะไรไว้บ้างไหมคะ
อย่างนี้นะครับเรื่องของการจ่ายเงิน เราเรียกจ่ายเงินช่วยเหลือกรณีได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนเนี่ยอันที่หนึ่งต้องเข้าใจตรงกันนิดนึงนะครับว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เลยเนี่ยเกือบจะ 100% ไม่มีอาการอะไรครับแต่อาจจะมีส่วนน้อยนะครับที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนเป็นมากเป็นน้อยนะครับก็เป็นผลกระทบ
ค่ะ
ดังนั้นในระบบหลักประกันสุขภาพตามกฎหมายของเราเนี่ยนะครับกรณีที่ได้รับความเสียหายจากการรับบริการเนี่ยเราก็มีเงินก็เรียกว่าเงินช่วยเหลือเบื้องต้น ให้กับประชาชนอยู่แล้วนะครับก็โควิดก็เช่นเดียวกันนะครับทางบอร์ดสปสช.เนี่ยนะครับเราได้รับงบประมาณเพิ่มเติมมาจากรัฐบาลนะครับก้อนหนึ่งเลยนะครับเพื่อที่จะจ่ายเป็นเงินเยียวยาหรือเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับคนไทยทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนหรือกรณีเกิดเหตุสุดวิสัยอะไรก็ตามแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับ เราก็จะแยกสามระดับนะครับถ้าเกิดบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยต่อเนื่องอันนี้ก็จะจ่ายไม่เกิน 100,000 บาทนะครับถ้าถึงขั้นสูญเสียอวัยวะหรือพิการนี่ก็จะจ่ายไม่เกิน 240,000 กรณีที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวรก็จะจ่ายเกิน
ค่ะ ค่ะ
400,000 โดยนะฮะประชาชนเนี่ยถ้าเกิดได้รับผลกระทบก็สามารถจะแจ้งนะส่งคำร้องไปยังโรงพยาบาลที่ท่านฉีดวัคซีนก็ได้หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งไปที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหรือสปสช.เขตพื้นที่ก็ได้เรามีสปสช.ซึ่งอยู่ในพื้นที่อยู่แล้ว13แห่งทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ส่งเรื่องไปแล้วจะมีการตั้งอนุกรรมการระดับเขตขึ้นมาพิจารณา นะครับโดยที่เรา แจ้งไปหมดแล้วนะกรรมการทุกชุดว่านะครับขอให้พิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน5วันก็แปลว่าหลังจากที่อนุกรรมการได้รับเรื่องแล้วเนี่ยจะมีการพิจารณานะครับถ้าท่านเข้าเกณฑ์นะครับที่จะต้องได้รับเงินชดเชยเนี่ยก็
ค่ะ
จะจ่ายให้ไม่เกิน5วันทำการนะครับหลักการจะเป็นอย่างนี้ครับ
อืม ค่ะก็จริงๆแล้วไม่อยากจะมีใครใช้เงินก้อนนี้นะคะคุณหมอคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะค่ะทีนี้ย้
แต่ ตั้งขึ้นไว้เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนะครับว่าถ้ารัฐบาลจัดสรรวัคซีนให้ไปฉีดนะครับนะฮะแต่ถ้าเกิดอะไรเนี่ยนะฮะเราก็จะมีเงินช่วยเหลือเบื้องต้นซึ่งนะจะเกิดความมั่นใจให้กับประชาชนครับ
อนกลับไปก่อน ค่ะ ค่ะคุณหมอคะย้อนกลับไปที่คุณหมอได้พูดถึงในเบื้องต้นเลยว่าเป็นหลักการที่ทาง รัฐบาลส่งมาให้สปสช.ไม่ว่าจะเป็นการตรวจหรือว่าการรักษาโควิดฟรีเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่ามีประชาชนหลายคนเนี่ยอาจจะเข้าถึงเรื่องของการตรวจเนี่ยได้น้อยและตัดสินใจไปโรงพยาบาลเอกชนวิธีการที่เขาจะรู้ว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือไม่เนี่ยเราต้องบอกเขายังไงคุณหมอคะเพราะว่าจะมีบางคนบอกว่าให้ไปบอกเขาว่าตรวจแบบ PUI หรืออะไรแบบนี้คุณหมอช่วยอธิบายเพิ่มเติมจุดนี้นิดนึงค่ะ
คำว่า PUI เนี่ยเป็นศัพท์ทางการแพทย์นะครับมาจากคำว่า Patient Under Investigation แต่ว่าจริงๆเราอาจจะไม่ต้องบอกถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าท่านนะฮะเข้าเกณฑ์เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ ก็หมายความว่าเป็นไปตามที่กรมควบคุมโรค ท่านอยู่ในที่ทำงานเดียวกับคนไข้ที่ ที่ติดโควิดนะครับในบ้านท่านมีคนที่ได้รับการวินิจฉัยแล้วว่าติดโควิดนะครับหรือท่านเริ่มมีอาการอย่างนี้นะครับก็เข้าเกณฑ์ท่านก็ไปยังโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนก็ได้แล้วบอกไทม์ไลน์ท่าน
ค่ะ
ไปบอกคุณหมอเลยนะครับว่าท่านมีอาการอย่างนี้แล้วท่านเคยไปที่ไหนมาบ้างในรอบ14 วันที่ผ่านมานะครับคุณหมอก็จะพิจารณานะครับถ้าเข้าเกณฑ์เนี่ยนะครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหรือคุณหมอซักแล้วนะครับแล้วคุณหมอบอกว่าเอาอย่างนี้เข้าเกณฑ์นะครับก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ไม่ต้องเสียตังค์นะคะค่ะ อืม ค่ะเอาละค่ะคุณหมอขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมออรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.ค่ะ